สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะเอามาบอกกล่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับประกันรายได้ข้าวนั่นเองให้ตรวจสอบเงินประกันรายได้ข้าวปี 64/65 งวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 งวดที่ 4 ธกส.โอนเงินวันไหนพร้อมเงื่อนไขโครงการวิธีคำนวณผลกำไรต่อไร่ราคาชดเชยส่วนต่างในแต่ละงวดรวมถึงช่องทางการตรวจสอบผ่านเว็บไซต์นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาดูความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ก็ได้อนุมัติงบประมาณกว่า 13,604 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 4.68 ล้านคนล่าสุดธนาคารธกส.ก็ได้กำหนดวันโอนเงินประกันรายได้ข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในงวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 และก็งวดที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือว่าเฮได้ยิ้มได้นั่นเองครับการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวในปี 2564/65 ยังคงหลักการเดิมโดยธกส.จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของเกษตรกรภายในวันที่ทำการหลังจากที่ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเช่นเดียวกับปีที่ 1 และก็ปีที่ 2 จนถึงปีที่ 3 ปัจจุบันนี้เองเงื่อนไขประกันรายได้ข้าวก็คือ 2564/65 ราคาประกันรายได้ข้าวในปีนี้ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาก็จะ 15,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาก็จะ 14,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนะครับข้าวเปลือกหอม ปทุมธานีราคา 11,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคาก็ 10,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกเหนียวราคาก็ 12,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ผลผลิต เฉลี่ยต่อไร่ก็จะได้ดังนี้ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิผลผลิตเฉลี่ย 359 จะได้กิโลกรัมละต่อไร่นั่นเองข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ก็ 465 บาทกิโลกรัมต่อไร่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีก็ 685 กิโลกรัมต่อไร่ข้าวเปลือกเจ้า 613 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเหนียว 193 กิโลกรัมต่อไร่ก็คือตามนี้เลยนะครับวิธีคำนวณผลผลิตต่อไร่ก็คือลงทะเบียนไว้กี่ไร่ให้นำผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ไปคูณดูสมมุติลงทะเบียนปลูกข้าวหอมมะลิไว้10ไร่ก็เท่ากับ10คูณ .359 ก็จะได้เท่ากับ 3.59 ตันนั่นเองครับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ในงวดที่1ก็คือก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับงวดที่1ก็คือผมก็จะเอามาเรียงให้ดูเป็นตัวหนังสือเลยนะครับว่าท่านได้เท่าไหร่นั่นเองครับสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและก็ส่วนต่างชดเชยประกันรายได้มาดูที่งวดที่2ก็เช่นเดียวกันครับก็เราก็เรียงไปตามนี้เลยนะครับว่าท่านจะได้เท่าไหร่นั่นเองครับตัวเลขกลมๆจะได้รู้กันว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็มาดูส่วนต่างประกันรายได้ในงวดที่3ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันเท่าไหร่นั่นเองก็คือตามแต่ละชนิดของข้าวนั่นเองนะครับผมก็คือก็ดูไปตามนี้เลยนะครับผมก็คือใครจะตรวจสอบเช็คยังไงก็คือ ให้ตรวจสอบได้เลยนะครับผมสำหรับเกษตรกรหมายเหตุก็คือการประกันรายได้กำหนดราคาประกันรายได้ความชื้นที่ 15% หากความชื้นสูงขึ้นก็จะโดนหักความชื้นตามน้ำหนักไปเพื่อนำไปคำนวณราคาที่ให้ใกล้เคียงส่งผลให้เงินที่จะได้ก็จะลดลงไปด้วยเกษตรกรที่สมัครใช้บริการ BAAC Connect ก็จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Official BAAC Family เมื่อเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วหรือสามารถเช็คเงินเกษตรกรผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนั่นเองครับไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้หรือสอบถามได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวคราวสำหรับชาวนาในครั้งต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ